สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเพจ Wuling อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็ได้คิวส่งมอบรถ Wuling Binguo คันแรกของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ได้เกียรติ สัมภาษณ์ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามลูกค้าชื่อคุณอะไรครับชื่อคุณไบร์ทนะครับผม
ชื่อไบค์ครับ
อันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดอุบลครับผม
ขอสอบถามความพึงพอใจนิดนึงทำไมถึงเลือกเป็น
อ่า
Wuling Binguo ครับ
ครับก็เหตุผลหลักเลยคือเรื่องของหน้าตานะครับหน้าตาน่ารักมากก็เลยตัดสินใจที่จองเลยยังไม่เห็นยังไม่ได้
ครับผม
test ได้เลยแต่ว่าลองจองก่อนเลยก็เพราะว่าชอบหน้าตามากนะครับ
อ๋อ ครับ ต้องบอกเลยว่าคุณไบร์ทเนี่ยจองตั้งแต่รถ Wuling Binguo ยังไม่เปิดตัว และก็ยังไม่ทราบราคาเลย
ใช่ครับ
ด้วยซ้ำนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็เห็นรถตัวจริงแล้วทดลองขับแล้วเป็นไงบ้างครับ feeling
ค่อนข้างชอบเลยครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าคันแรกนะฮะ
ครับผม ครับ
ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานในเมืองนะครับก็สะดวกดีแล้วก็โอเคเลยครับผม
ครับผม ครับผมก็ ทำไมถึงเลือกเป็น dealer อุบลราชธานีขออีกหนึ่งคำถาม
อื ม หนึ่ง หนึ่งเลยครับก็คือศูนย์ใกล้บ้านแล้วก็ไว้ใจได้นะครับแล้วก็มีความสบายใจที่จะออกจากที่นี่
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เพราะว่าค่อนข้างชื่อเสียงค่อนข้างดีแล้วก็เลยมั่นใจเลยครับว่าจะออกจากที่แล้วดีแน่นอนนะครับผม
ครับผม ก็กราบขอบพระคุณคุณไบร์ทนะครับที่เลือกไว้วางใจ
ขอบคุณครับ
Wuling อุบลราชธานีของเรานะครับผมได้ดูแลลูกค้านะครับผมก็ขอให้รถคันนี้นะครับ
ครับผม
ยานพาหนะที่ช่วยหาเงินหาทองนะครับให้คุณไบร์ทและก็เป็นรถคันแรกที่เป็นรถไฟฟ้าด้วยนะครับก็ค้ำคูณค้ำคูณร่ำรวยเงินทอง
ครับผม รถไฟฟ้าเลยครับใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
ก็ครับ กราบขอบพระคุณคุณไบร์ทอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับใครที่สนใจรถ Wuling Binguo นะครับก็สามารถจองและทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับกราบขอบพระคุณ FC ที่ติดตามทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ